ครับ สวัสดีครับ อวแชนแนล นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวางแผนการท่องเที่ยวโดยใช้โปรแกรม Google Maps นะครับ โดยใช้ผ่านมือถือนะครับผม ซึ่งในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการใช้ วางแผนการเดินทางโดยการใช้โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเหมือนกับ PC นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองใช้มือถือนะครับ เป็นเครื่องมือในการวางแผนการเดินทางนะครับ Google Map นะครับ ก็เข้ามาที่โปรแกรม นี่นะครับ เข้าที่โปรแกรม Map นี้นะครับ พอเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ในส่วนของหน้าจอด้านบนก็จะเป็นเรื่องของการค้นหานะครับ ก็คือเราสามารถพิมพ์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้ไมค์ที่เป็นรูปไมค์ด้านข้างนะครับ ด้านขวานะครับเยื้องมาทางด้านขวา เราก็สามารถกดแล้วก็บอกไปได้เลย ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นเมนูลัดนะครับ ว่าเป็นไปร้านอาหารโรงแรมปั๊มน้ำมันกาแฟสถานที่ท่องเที่ยวช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอถัดจากเมนูลัดลงมาก็จะเป็นวงกลมนะครับ ที่มีรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ ใต้เมนูลัดด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นประเภทแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ในประเภทค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวซ้ายนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูตัวแบบว่ามองมาจากดาวเทียมนะครับ จะเห็นลักษณะว่าที่เขาชอบดูกันนะฮะที่เห็นจนถึงหลังคาบ้านนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ แต่ตอนนี้เน็ตค่อนข้างมีปัญหาผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหมนี่ครับผม ลักษณะคือมองลงมาจนเห็นภาพเสมือนจริงนะครับ แต่เป็นการถ่ายจากมุมสูงนะครับผม ก็โอเคย้อนไปนะครับ ในส่วนแถบบนที่เป็นประเภทแผนที่นะครับ แต่ในส่วนด้านล่างลงมานะจะเป็นรายละเอียดแผนที่นะครับ ว่าเราจะดูแยกย่อยลงไปว่าจะดูประเภทไหนนะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่าขนส่งสาธารณะนะครับ การจราจรจักรยานสามมิติสตรีทวิวแล้วแต่ประเภทที่เราอยากจะดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาใช้ค่าเริ่มต้นต่อนะครับ แล้วก็ย้อนออกไปนะ เดี๋ยวผมมาเริ่มค้นหาด้วยอย่างสมมติผมใช้แม่ฮ่องสอนนะ อันนี้ผมใช้ที่เดียวกับตอนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านะครับ จะได้เห็นภาพคล้ายกันนะครับ ซึ่งพอเรากดเลือกแม่ฮ่องสอนปุ๊บจะยังไม่แสดงเส้นทางออกมานะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกก่อนว่า จะดูเฉพาะเส้นทางก่อนหรือว่าเริ่มเดินทางเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราจะดูเส้นทางนะครับ ก็กดตรงที่เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ นี่เส้นทางนะครับ รอสักพักหนึ่งก็จะขึ้นเป็นแถบเส้นสีฟ้าขึ้นมาให้เรานะครับผม อันนี้เป็นการเดินทางโดยใช้รถยนต์นะครับผม นี่รถยนต์นะครับ ถัดไปถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือจะเป็นใช้เวลา 14 ชั่วโมงนะครับผม รถยนต์เมื่อกี้ 13 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ถ้าเลื่อนไปก็จะเป็นขนส่งสาธารณะนะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ไม่มีข้อมูลแสดงนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเดินทางลักษณะของการเดิน ผมลองกดให้ดูนะ คือ 7 วันนะครับ ซึ่งก็คงไม่ได้ใช้ในกรณีนี้นะครับผม อาจจะใช้กรณีในการเดินทางใกล้ๆนะครับ จากที่โรงแรมไปที่กินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่ เส้นทางของรถยนต์นะครับ ซึ่งก็จะแสดงขึ้นมา 3 เส้นทางนะครับผม นี่นะครับผม ปั๊บนะครับ 2-3 เส้นทางนะ แต่ว่าตอนนี้คือถ้าเดินทางโดย ปกติเนี่ยแผนที่จะแนะนำเส้นทางที่ใกล้ที่สุดให้เราก่อนนะครับผม อย่างตอนนี้ที่ขึ้นแถบสีน้ำเงินก็คือในแผนที่นะครับ จะขึ้นว่า 13 ชั่วโมง 4 นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็คือใกล้สุด ถัดลงมาคือ 13 ชั่วโมง 25 แล้วก็ 15 ชั่วโมง 8 นาทีนะครับ เราก็เลือกเส้นทางแรกนะครับ 13 ชั่วโมง 4 นาทีนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ คอลัมน์ด้านล่างของหน้าจอนะครับ มือถือก็จะบอกว่าเป็นรายละเอียดว่า 13 ชั่วโมง 4 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเรากดคำว่าเริ่มก็จะเป็นการเริ่มเดินทางเลย เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปเลยนะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าเรา จะขับรถไปยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตอนช่วงกี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะบอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ในปุ่มด้านบนนะครับ ตัวบนสุดนั้นก็คือที่เป็นรูปวงกลมนะครับ ด้านบนขวามือนะครับผม อยู่เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการลักษณะเพิ่มจุดแวะโดยการใช้การพูดออกไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ ว่าอย่างสมมติผมจะแวะพิษณุโลกนะครับ ก่อนจะไปแม่ฮ่องสอนจะแวะพิษณุโลกก่อนเนี่ยผมจะกดตรงไมค์อันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็พูดพิษณุโลกไปปุ๊บพิษณุโลกจะไปอยู่จุด เส้นระหว่างกลางนะครับ จุดแวะเขาเรียกจุดแวะนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ถ้าเป็นรูปแว่นขยายนะครับ ตรงแว่นขยายจะต่างจากตัวไมโครโฟนด้านบน คือว่าไมโครโฟนเนี่ยจะเพิ่มจุดแวะให้เลยเสร็จสรรพ แต่ว่าถ้าเป็นแว่นขยายเนี่ยเราต้องไปเลือกต่อเองว่าเราอยากดูอะไร เดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยนะ นี่ไงฮะ ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยว่าเป็นประเภทปั๊มน้ำมันร้านอาหารร้านกาแฟและอะไรอย่างนี้นะครับผมโรงแรมนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยในระหว่างเส้นทางเนี่ย มีปั๊มอยู่ตรงไหนก็จะขึ้นโชว์มาให้เราด้านซ้ายขวาเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะสมมติปั๊มน้ำมันนะปุ๊บนี่กดปั๊มน้ำมันนะฮะนี่ครับอันนี้คือสมมติเรากำลังเดินทางอยู่นะนี่เห็นไหมฮะจะขึ้นปั๊มมาเต็มเลยก็จะบอกเลยว่าห่างจากเรากี่นาทีกี่นาทีนะครับผม นะครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะไปแวะปั๊มไหนพอเรากดเข้าไปปุ๊บตรงจุดนั้นจะเข้าไปอยู่ในจุดที่จะแวะนะครับผมให้เราเลยนะครับผม แต่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนใจแล้วเรายังไม่เติมน้ำมันนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าไอ้ป้ายต่างๆที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยลายตามากเลยเราก็กดคำว่าล้างผลลัพธ์นะครับปุ๊บ นะก็จะหายไปหมดเลยครับผมแล้วก็ในส่วนหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรูปวงกลมถัดขึ้นมาจากด้านล่างซ้ายนะครับที่เป็นเลข0นะฮะ0แล้วก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตรงนี้นะบางครั้งถ้าเกิดว่าเราเห็นเขาทดสอบรถนะครับหรือว่าบอกความเร็วรถ เขาจะบอกว่าความเร็วเป็นกิโลนะครับที่หน้าไมล์รถคือ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ความเร็ว GPS 90เนี่ยครับตรงนี้แหละครับเป็นตัวที่เขามาอ้างอิงนะครับก็คือเลขไมล์รถเนี่ยอาจจะเร็ว100กิโลเมตรคือเราคิดว่าเราขับ100กิโลเมตรแต่จริงๆแล้วนี่ถ้าวัดด้วย GPS เนี่ยอาจจะแค่90ก็ได้นะครับนี่ครับตรงตัวเลขตรงในนั้นนะตรงนี้เป็นจุดไข่ปลา2จุดนะครับที่เขาไว้สำหรับเปรียบเทียบกับเลขหน้าไมล์นะครับ แล้วในส่วนของด้านล่างนะครับที่บอกว่า13ชั่วโมง2นาทีนะครับถ้าเรากดเข้าไปนะครับจะเป็นรายละเอียดการค้นหาเส้นทางหรือว่าแสดงการจราจรบนแผนที่อะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเมนูลัดอีกอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าแสดงแผนที่แบบดาวเทียมอะไรหนึ่งตรงนี้เป็น เมนูลัดที่ซ่อนอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองย้อนออกไปกด X ออกไปนะครับปึ๊บ ปั๊บก็จะมาอยู่ในส่วนของเส้นทางที่บอกตำแหน่งแล้วก็ปลายทางนะครับที่ท่อนบนนะครับแล้วในส่วนของด้านล่างที่เขียนว่าเริ่มนะครับที่เขียนว่าเริ่มนะครับถัดไปขั้นตอนเห็นไหมฮะผมลองกดขั้นตอนนะตรงขั้นตอนเนี่ยจะมีรายละเอียดของการจราจรนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรบอกเป็นแยกแยกแยกเลยว่าขับไปอีกกี่ร้อยเมตรเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีเรื่องนึงที่อยากจะเจาะเข้าไปคือในเรื่องของการจราจรนะครับผมก็คือว่า สมมุติตอนนี้ผมบันทึกอยู่ตอนช่วงบ่ายสามนะครับประมาณบ่ายสามเนี่ยในการจราจรจะบอกเลยว่าช่วง10เห็นไหมฮะที่มีแท่งสีเขียวขึ้นมาในระหว่างกลางแท่งสีเทานะครับก็จะบอกว่าการจราจรตามไปเส้นทางที่เราเลือกเนี่ยอยู่ในประมาณเส้นสีเขียวก็คือไม่หนาแน่นมากนะครับประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ในแผนที่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการจราจรแล้วนะครับก็อยากจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเกี่ยวพันกันนะครับก็คือสังเกตตรงเส้นในเส้นสีฟ้านะครับผมจะมี เส้นสีส้มแทรกอยู่นะครับซึ่งบางส่วนของเส้นทางอาจจะมีสีแดงด้วยนะครับซึ่งความหมายก็คือระดับของความหนาแน่นของรถนะครับผมอย่างในภาพตอนนี้ถ้ามีเส้นสีส้มอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือมีปริมาณรถหนาแน่นกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ถ้ามีสีแดงก็คือเรียกว่าจนรถติดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้จะใช้ในการคำนวณเส้นทางได้นะครับว่าสมมุติเห็นเป็นเส้นสีแดงเป็นแถวเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเลือกเส้นทางใหม่ในการเดินทางนะครับเพื่อหลบรถติดนะครับ แล้วจะมีตรงที่ส่วนบอกว่าปรับไปจุดศูนย์กลางนะครับตรงนี้ก็คือบางทีเนี่ยเราใช้หน้าจออยู่เราเลื่อนเล่นอย่างเงี้ยนะครับเลื่อนไปตรงนู้นตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็เอ๊ะเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถกดที่ว่าปรับจุดศูนย์กลางตุ๊บเดียวนะครับครั้งเดียวก็กลับมาตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหลักๆในส่วนของการใช้ การวางแผนการเดินทางโดยใช้แผนที่นะครับ น่าจะมีหลักๆเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆในการวางแผนการเดินทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ